เป็นคนได้ดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเราสิ่งหนึ่งเรารู้สึกว่าในมุมมองของของผู้หญิงเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่ามันมันตรงกับเราแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้มีส่วนร่วมกับหนังเรื่องนั้นในการแอบชอบรุ่นพี่ในการที่มีความรักในวัยเด็กแล้วก็ทำให้ผู้หญิงสวยขึ้นได้อะค่ะมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะที่โดดเด่นก็จะเป็นครัวซองต์นะคะซึ่งครัวซองของเราเนี่ยก็จะมีแบบแช่แข็งแล้วก็แบบอบนะคะสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพยายามสร้างสรรค์ให้ครัวซองเราเนี่ยไปมีประสบการณ์กับหลายๆท่านนะคะหลายๆลูกค้าพอเราเวลาทำแล้วเนี่ยสามารถที่จะได้ชิมได้เหมือนเรามี passion อะไรสักอย่างนึงแล้วเราอยากทำครัวซองออกมาให้ดีแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยค่ะสามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็มีประสบการณ์ร่วมกันในการทำครัวซองอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความสุขของเราที่เราพยายามที่จะถ่ายทอดครัวซองเล็กๆของเราเนี่ยค่ะให้ไปอยู่ในใจลูกค้าค่ะ